พูดคุยค่ะกับทางด้านของคุณธนพรงามวงศ์วานนะคะซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบมจ.ไทยออยล์สวัสดีค่ะคุณธนพรค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณปาริชาติค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นี่นะคะหลังจากที่ทางสหรัฐเองก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปกันได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัว งบฉุกเฉินของเขาเนี่ยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของหนี้สาธารณะก็ใกล้งวดขึ้นมาทุกทีแล้วเนี่ยนะคะกำหนดเพดานหนี้ว่าจะเอายังไงตอนนี้เนี่ยในแง่ของทิศทางราคาน้ำมันนั้นได้รับผลจากตรงนี้ยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ในเรื่องของประเด็นของทางสหรัฐที่มีปัญหาในเรื่องของงบประมาณ แล้วก็ในเรื่องของเพดานหนี้ที่จะครบกำหนดในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะคะ ก็เป็นตัวที่กดดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้เองเนี่ยตัวราคาน้ำมันก็ได้ปรับตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเวสเท็กซัสเนี่ยขึ้นมาสองเหรียญอีกหกเซนต์มาปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เหรียญอีกสิบเซนต์นะคะ ส่วนเบรนท์เนี่ยขึ้นมาหนึ่งเหรียญยี่สิบห้าเซนต์ค่ะ มาปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าเหรียญอีกสิบเก้าเซนต์โดยปัจจัยที่สนับสนุนให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมานะคะ ก็เป็นในเรื่องของท่อส่งน้ำมันที่ชื่อว่า Keystone Pipeline นะคะ หรือว่าเป็นของบริษัทแทนแคนาดาเนี่ยที่เขาก็ออกมากล่าวว่าคาดว่าตัวท่อส่งน้ำมันเนี่ยจะสามารถเปิดดำเนินการใช้ได้ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ซึ่งท่อส่งนี้เองเนี่ยจะสามารถช่วยลดตัวปริมาณน้ำมันคงคลังที่อยู่ในระดับสูงที่บริเวณคุชชิ่งที่เป็นสถานที่ส่งมอบตัวน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยให้ปรับตัวลดลงมาได้นะคะ ก็เลยถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาน้ำมันเมื่อคืนเนี่ยได้ปรับตัว rebound กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดจะมาดูเทรนด์จากนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะในแง่ของราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะยังไงกันบ้างคะน่าจะเป็นการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าคะหรือว่าจะมีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆอะค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ ตลาดก็คงติดตามในเรื่องสำคัญก็คือเป็นเรื่องของการเจรจาหาทางออกในเรื่องของการปิดหน่วยงานราชการของทางสหรัฐนะคะ
ค่ะ
ที่ยังคงต้องเจรจากันต่อเนื่องในในในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยตลาดก็จับตาดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
อืม อืม
ว่าตัวเลขจะออกมาอย่างไร เนื่องจากว่ารอบที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ก็เลยส่งผลให้ ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยในการประชุมล่าสุดเนี่ยก็ต้องเลื่อนการที่จะ ยกเลิกตัวมาตรการ คิว อี ออกไปนะคะ ก็ต้องติดตามตัวเลขนี้เลย เพราะว่าจะเป็นตัวส่งสัญญาณว่าทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเริ่มชะลอตัวมาตรการ คิว อี เมื่อไหร่ค่ะ
อืมค่ะทีนี้มาดูในส่วนของกรอบกันบ้างราคาน้ำมันนี่นะคะสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าทั้งเวสต์เท็กซัสและก็ตัวเบรนท์ให้ไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ก็สำหรับกรอบราคาน้ำมันนะคะ ตัวเวสเท็กซัสเนี่ยเราก็มองกรอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยแปด เหรียญนะคะ ส่วนเบรนท์เนี่ยก็ให้กรอบไว้ที่ หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญค่ะ
ค่ะส่วนบ้านเราล่ะคะสถานการณ์ค้าปลีกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับค่าการตลาดตอนนี้นะคะ ก็ปรับตัวสูงขึ้นมาแล้วนะคะ สำหรับกลุ่มแก๊สโซฮอล์เนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสองบาทแล้วนะคะ ส่วนดีเซลเนี่ยอยู่ประมาณสักบาทสี่สิบ
อืม
ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากราคาน้ำมันเบนซินที่ตลาดสิงคโปร์นะคะ ที่มีทิศทางปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง นะคะแต่ว่าที่ค่าการตลาดได้กลับสูงขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยนอกจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงแล้วเนี่ยก็เป็นในเรื่องของค่าเงินนะคะค่าเงินบาทที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอ่อนค่าลงไปก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันในบ้านเราเนี่ยมันแพงขึ้นมานะคะก็เลยทำให้ค่าการตลาดเนี่ยยังยังปรับสูงขึ้นไม่ได้แต่ว่าสำหรับคืนนี้เองก็ต้องติดตามดูนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเวสเท็กซัสที่ขึ้นมาสองเหรียญเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเบนซินในวันนี้เนี่ยที่สิงคโปร์เนี่ยอาจจะปรับสูงขึ้นมาได้ค่ะ
อืม อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณธนพรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนพรงามวงศ์วานนะคะนักวิเคราะห์ฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบมจ.ไทยออยล์นะคะเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้ทุกตลาดนะคะคุณผู้ชมติดตามอยู่หลักๆในเรื่องของสหรัฐอเมริกานะคะว่าสรุปแล้วเขาจะสามารถหาข้อสรุปกันได้หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของตัวงบฉุกเฉินงบประมาณฉุกเฉินตรงนี้เนี่ยนะคะ